อ่านเพิ่มเติมความหมายภาษาพาทีแอโรบิกนะอันนี้ภาพแอโรบิกอันนี้ภาพอุโบสถ คูปองคือบัตรหรือตั๋วที่ใช้แลกซื้อของนะแลกของหรืออาหาร แคลเซียมเป็นของแข็งสีขาวเนื้ออ่อนเป็นส่วนประกอบที่สำคัญใช่ไหมแคลเซียมอยู่ในกระดูกและฟันธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเม็ดเลือดแดง อันนี้อ่านว่าผลิตภัณฑ์นะมีหอนำรอคือสิ่งที่ทำขึ้นเมนูคือรายการอาหารรสแซ่บไม่เอกนี่คือรสอร่อยภาษาถิ่นอีสานคือรสอร่อยนะอีสานหรือตะวันออกเฉียงเหนือวัตถุดิบคือสิ่งที่เตรียมไว้เพื่อประกอบอาหารหรือผลิตเป็นสิ่งต่างๆอันนี้อ่านว่าอุบัติเหตุ ก็คือเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดแอโรบิกคือกายบริหารที่ต้องเคลื่อนไหวตามจังหวะดนตรีอุโบสถนี่นะรูปอุโบสถเป็นสถานที่ที่พระสงฆ์ประชุมกันเพื่อทำสังฆกรรมหรือพิธีกรรมทางศาสนานะเป็นกิจของสงฆ์อุโบสถนะอ่านประโยคต่อไปนี้การขับรถถูกกฎช่วยลดอุบัติเหตุพ่อซื้อคูปองอาหารให้ปอและปอผักสีเขียวมีแคลเซียมสูงทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงมีแคลเซียมในงานแสดงสินค้ามีผลิตภัณฑ์ชั้นดีจากที่ต่างๆจำหน่ายผลิตภัณฑ์เขียนอย่างนี้นะเด็กๆร้านอาหารนี้มีเมนูก็คือรายการอาหารชื่อแปลกๆเช่นมณโฑต้มแซ่บละกาผัดขิงเป็นต้นวันนี้นักเรียนลดการบริโภคสิ่งเหล่านี้แล้วหรือยังเช่นอะไรที่ต้องลดลูกอมขนมกรุบกรอบน้ำอัดลมอาหารรสจัดอาหารทอดเนื้อสัตว์ติดมันแล้วรับประทานผักผลไม้ทุกวันหรือยังอธิบายเพิ่มเติมความรู้การผันวรรณยุกต์อักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำรวมเรียกว่าอักษรสามหมู่มีกลางสูงต่ำถ้าเข้าใจและจำได้ก็จะผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้องอักษรกลางมีไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งผันได้5เสียงครบคือเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีจัตวานะอักษรกลางผันได้5เสียงครบโดยมีรูปวรรณยุกต์กับเสียงตรงกันเช่นกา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 รูปกับวรรณยุกต์เสียงตรงกันด้วยนะอักษรกลางอักษรสูง11ตัวมีอะไรไข่ขวดชิงฐานถุงผึ้งฝาศาลาฤาษีเสือหิวผันได้3เสียง3เสียงเสียงอะไรบ้างเสียงเอกโทและจัตวาเช่นค่าค่าขาขาเป็นเสียงจัตวาไม่มีรูปวรรณยุกต์อักษรต่ำที่เหลือผันได้3เสียงคือเสียงสามัญเสียงโทเสียงตรีนะเป็นสามัญเสียงโทเสียงตรีแต่รูปวรรณยุกต์กับเสียงไม่ตรงกันนะเช่นคาค่าขาการผันเปรียบเทียบอักษรกลาง อักษรสูงและอักษรต่ำผันได้ดังนี้นะอักษรกลางผันได้ทุกเสียงเลย กากาก้ากากา อักษรสูงผันได้3เสียงมีเสียงเอกโทจัตวาเท่านั้น3เสียง นะเอก โทจัตวาเสียงต่ำก็3เสียง3เสียงแต่รูปกับวรรณยุกต์ไม่ตรงกันนะ มีเสียงสามัญ กับเสียงโท แล้วก็เสียงตรี คาค่าขา คาค่าขานะ ถ้านำอักษรสูงและต่ำมาผันด้วยกัน จะผันได้ครบ5เสียงสูงกับต่ำมาผันด้วยกันจะครบ5เสียง อักษรต่ำเมื่อนำมาผันรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์จะไม่ตรงกันเช่นทอ ท่อท้อ ทอไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่เสียงสามัญท่อรูปวรรณยุกต์เอกแต่เสียงวรรณยุกต์โท ทอทอท่อนะวรรณยุกต์โท ท้อรูปวรรณยุกต์โทแต่เสียงวรรณยุกต์ตรีทอถอท่อท้อเนี่ยรูปเสียงตรี การผันเทียบเสียงอักษรกลางสูงต่ำเมื่อมีตัวสะกดผันได้ดังนี้ นะอักษรกลางผันได้หมดเลยสามัญเอกโทตรีจัตวาเสียงตรงกันกลางกลางก้างกลางกลางอักษรสูงนี่ผันได้แค่เอกโทจัตวา อักษรต่ำผันได้แค่สามัญ โทตรีสามัญโทตรี ถ้าใช้สระเสียงยาวเช่น e u a r o และตัวสะกด เป็น ตัวสะกดดังนี้งนมยวก็จะผันได้เช่นนี้เหมือนกัน คำบางคำใช้สระเสียงยาวคำบางคำใช้สระเสียงสั้นการผันวรรณยุกต์จึงแตกต่างกันคำที่ใช้สระเสียงยาวเสียงยาวเช่นอักษรกลางครบเลยปอ ปอป้อปอปออักษรสูงก็ได้เอกโทจัตวาอักษรต่ำก็ได้แค่สามัญโทตรีสระเสียงสั้นถ้าเป็นสระเสียงสั้น อักษรกลาง เสียงสั้นก็จะได้แค่เอกโทตรีจัตวา อักษรสูงจะได้แค่เอกกับโท ถ้าอักษรต่ำก็จะมีโทตรีจัตวา นะคำที่อยู่ในวงเล็บไม่มีใช้ในภาษาเขียน นะ คำที่ประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนีอ่านและสังเกตคำมีรูปสระอะและออกเสียงอะนี่คือประวิสัญชนีชุดที่1ประวิสัญชนีเช่นกระซิบ กระดาษกระดูก กระทิ เขียนดีๆนะเด็กๆกระเพราคะน้า จำไปด้วยบะหมี่ประกอบประกาศมะเร็งละกา นะละกาไก่สะดวกคำที่มีรูปสระอะผสมอยู่พยางค์หน้าให้อ่านออกเสียงอะ ครึ่งเสียงเท่านั้นนะพยางค์หน้าให้ออกครึ่งเสียง ชุดที่ 2 จังหวะ ซาบะ ทุละ มานะ ละยะ ลักษณะ ศิลปะ หิมะ อิสระคำที่มีรูปสระอะผสมอยู่พยางค์หลังให้อ่านออกเสียงอะให้เต็มเสียงแต่ถ้าข้างหน้าอ่านกึ่งเสียงข้างหลังอ่านเต็มเสียง อ่านและสังเกตคำไม่มีรูปสระ ไม่ปะวิสัญชนีแต่ออกเสียงอะเช่นไม่ปะวิสัญชนีไม่มีสระอะคืออะไรถนนไม่มีนะพลังงานไม่มีสระอะพะไงพลังสบายก็ไม่มีสระอะอธิบายไม่มีสระอะไม่ปะวิสัญชนีอร่อยอนามัย นะคุณภาพไม่ปะนะแต่อ่านสระอะแต่ไม่ออกแต่ไม่เห็นสระอะเขาเรียกไม่ประวิสัญชนีจักรยานกระเนี่ยไม่มีสระอะผลิตภัณฑ์วรรณยุกต์ สุขภาพธนบัตรคำที่ไม่มีรูปสระอะผสมอยู่แต่มีพยางค์ออกเสียงอะให้อ่านออกเสียงอะแค่ครึ่งเสียง กิจกรรมชวนกันคิดชวนกันตอบทำอย่างไรจึงจะปลอดภัยจากการเล่นและการเดินทางก็ต้องไม่ประมาทใช่ไหมเล่นระวังเด็กๆควรดูแลสุขภาพอย่างไร นะจึงจะไม่เจ็บป่วยนะ เอาไหมต้องออกกำลังกายใช่ไหมป้องกันความเจ็บป่วยด้วยใช่ไหมดูแลสุขภาพรายชื่ออาหารที่มีรูปวรรณยุกต์มีอะไรบ้างลองหาอ่านบทอ่านอาหารดีมีคุณภาพได้ที่อื่นๆอีกคิดรายชื่ออาหารแปลกๆมาแลกเปลี่ยนกันชวนกันเล่นเล่นปริศนาคำทายแล้วรวบรวมคำตอบทำเป็นสมุดภาพเช่นผลไม้อะไรเอ่ยที่ขึ้นต้นด้วยมะผลไม้อะไร มะอะไร มะม่วง มะอะไรมะยม มะไฟ มะอะไรมะพร้าว สิ่งของอะไรเอ่ยที่ขึ้นต้นด้วยกระสิ่งของอะไรเอ่ย ที่ขึ้นด้วยกระกะอะไรมั่ง สิ่งของ กระดาษได้ไหม กระดาษ กระดานได้ไหม อะไรอาหารอะไรเอ่ยที่ขึ้นต้นด้วยแกง แกงอะไรแกงจืดผักบุ้งแกงจืดอะไรดีแกงจืดตำลึงได้ไหม แกงเผ็ดชวนกันมาหาคำมาฝึกผันวรรณยุกต์ของคำต่อไปนี้ด้วยปากเปล่าให้คล่องแล้วหาคำมาฝึกผันเพิ่มเติมออนอ่อนอ้อนอ้อนอ่อนแจงแจ่งแจ้งแจ้งแจ๋ง ฝายฝ่ายฝ้ายเขียวเขียวเขี้ยว ไร ไร่ไล้ ยุง ยุ่งยุ้ง ชวนกันแต่ง ชวนกันหาคำที่ประวิสัญชนีมีสระอะและไม่ประวิสัญชนีไม่มีสระอะมาแต่งเป็นนิทานหรือเรื่องสั้นชวนกันอ่านชวนกันเขียนจากบทอ่านเสริมอาหารเพื่อสุขภาพให้นักเรียนเลือกรายการอาหารสำหรับ1วันแล้วเขียนบอกด้วยว่ามีคุณค่าทางอาหารอย่างไร พร้อมหาภาพหรือวาดภาพประกอบ ช่วยข้อ2ช่วยกันรวบรวมรายชื่อหนังสือที่นักเรียนสนใจและทำกิจกรรมดังนี้บอกประเภทของหนังสือเช่นหนังสือเรียนหนังสือพิมพ์สารคดีนิทานวารสาร คิดวิธีส่งเสริมให้เพื่อนๆรักการอ่านหนังสือนี่ก็ต้องชวนกันอ่านชวนกันทำเขียนเล่าเรื่องจากหนังสือที่อ่านนะเอามาเล่าเรื่อง
นี่เดี๋ยวจบบทเลย
แล้วก็สำรวจ
9 นาทีแล้ว
ยอดนักอ่านประจำห้อง
เดี๋ยวไม่มีใครดู
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ